ใครที่ยังยิง ad ไม่ปังนะครับ ฟังทางนี้ก่อน ตอนนี้ใครที่ยังยิง ad แบบข้อความอยู่นะครับ เตรียมตัวเจ๊งได้เลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาหันไปยิง conversion กันหมดแล้ว เนื่องจาก conversion เนี่ยได้ลูกค้าที่ซื้อนะครับ แล้วก็ค่าโฆษณาถูกลง แชทเนี่ยคุณเคยยิงไหมครับ ผมการันตีเลยนะว่าข้อความคุณเกิน ยี่สิบ บาท สามสิบ บาทแน่นอน แต่ถ้าคุณยิง conversion เนี่ย action ผลลัพธ์ต่อการซื้อเนี่ยไม่เกิน สิบ บาท อาจจะเต็มที่ผมว่าไม่เกิน ยี่สิบ บาทต่อการซื้อ อ่ะทีนี้ผมจะมาอธิบายการทำงานของแคมเปญที่เป็นข้อความกับแคมเปญที่เป็น conversion แคมเปญที่เป็นข้อความเนี่ยถ้าเราใช้แคมเปญนี้ Facebook จะนำส่งโฆษณาของเราไปหาคนที่มีประวัติในการทักแชทหรือคนเคยกดแชทเพจนู้นเพจนี้หรือแชทตามโฆษณาต่างๆนะครับแต่ซื้อไม่ซื้อนะอีกเรื่องหนึ่งมันไม่แปลกครับที่คุณจะเจอแชทผี ทักมาแล้วหายทักมาแล้วปิดการขายไม่ซื้อนะครับตรงกันข้ามนะครับแคมเปญ conversion เนี่ยเขาจะนำส่งโฆษณาของเราไปหาคนที่มีพฤติกรรมการซื้อ แต่มันก็มีข้อแลกเปลี่ยนก็คือว่าคุณต้องมี sale page เพื่อที่จะฝังพิกเซลติดตามอีเวนต์อ่าติดตามอีเวนต์อีเวนต์ก็คือเหตุการณ์ต่างๆ อย่างเช่นคนใน sale page หรือเว็บไซต์ของคุณเข้ามากดปุ่มหยิบใส่ตะกร้า เข้ามาเลื่อนดูภาพ แล้วก็กดสั่งซื้อสำเร็จนะครับ เราสามารถเอาอีเวนต์ตรงนี้ไปแยกให้ Facebook ไปหากลุ่มที่ เหมือนกัน หรือ matching กันนะครับ สมมุติว่าผมมีอีเวนต์ การซื้อประมาณ สองร้อย คนนะครับ ผมสามารถเอาอีเวนต์เนี่ยไปให้ Facebook matching ได้ Facebook ก็จะไปหาคนที่ซื้อ เพราะฉะนั้น Facebook จะเขาเรียกไงค่าโฆษณามันจะถูกนะครับ คุณก็จะได้กลุ่มคนที่ชอบซื้อนะครับ และในคอร์สผมก็จะมีการทำโฆษณาแบบ ซี บี โอ การทำ เอ บี Testing ซี บี โอ ก็คือการนำส่ง ให้ Facebook เนี่ยไปหาโฆษณาที่ดีที่สุด ค่าโฆษณาที่ถูกที่สุดนะครับหนึ่งคุณจะได้ยอดขายเพิ่มขึ้นแน่นอน สอง ค่าโฆษณาถูกลง แค่นั้นเองครับ ยอดขายเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วในคอร์สเนี่ยผมก็จะมีโปรแกรมที่มาแทน Audience Insight ก็คือว่า เอฟ บี Keyword คือโปรแกรมนี้เขาจะรวบรวมฐานข้อมูลของ Audience Insight ไว้ตั้งแต่ก่อน Facebook ออกกฎว่าจะไม่มี Audience Insight นะครับ เพราะฉะนั้นคนที่ไม่มี Audience Insight ก็สามารถเอาตัวนี้วิเคราะห์และยิง ad ได้โปรแกรมนี้แถมฟรีนะครับ ผมแนะนำเป็นเรียนตัวต่อตัวนะครับ เป็นคลาสก็มีแต่ก็อาจจะไม่เข้าใจ บางคนอาจจะไม่เข้าใจถ้าเรียนเป็นคลาสตัวต่อตัวดีกว่านะครับ สามารถติดต่อได้ก็คือเข้าไปที่ kornmarketing dot com หรือแอดไลน์นะครับ at business สิบเก้า นะครับ หรือโทรมาได้เลย ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด สอง เก้า สอง สาม สอง นะครับ แล้วเจอกันในคลาสครับ สวัสดีครับ